ที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาดูบรรยากาศของการรับเข็มสถาบันนะครับ นี่คือคณะพยาบาลศาสตร์นะครับ และตอนนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปผ่อนคลายกับบรรยากาศที่ ว่าที่บัณฑิตนะครับผ่อนคลายมานั่งทานข้าวนะครับนั่งทานข้าวตรงนี้ เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศกัน เป็นตะมวนแท้เนาะวันนี้เนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์สักเล็กน้อยเนาะครอบครัวนะครับ เดี๋ยว ว่าที่บัณฑิตนี่กำลังทานข้าวอยู่เลยนะครับ ได้ไหมสะดวกไหมได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะ หิวใช่ไหม
หิวค่ะยังไม่ได้ทานข้าวแต่เมื่อเช้าเลยค่ะ
อ๋อยังไม่ทานข้าวใช่ไหมครับ เดี๋ยวขอส่งไมค์กันส่งไมค์กัน ได้อะไรมาทานบ้างวันนี้
อืมคุณแม่ให้ข้าวผัดมาค่ะ
โอ้คุณแม่ให้ข้าวผัดมา
ได้ข้าวผัดมา
โอ
<laughs>
้ ใสเอามาเปิดเอามาเปิด เอามาเปิดเบิ้งเอามาเปิดผู้ใดต้มเนาะ คุณแม่ต้มเองอ่ะของเราชื่ออะไรนะ
ชื่อนางสาวพจนีทวีสุขค่ะชื่อเล่นชื่อแพทค่ะ
แพทเป็นไงแพทวันนี้มาถึง วันแห่งความสุขของเรา
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึก ปลื้มปลื้มปลื้มใจค่ะตื้นตันใจแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ ค่ะเป็นวันที่แบบรอคอยมา4
ที่
ปีค่ะ
4 ปีนะครับ
ค่ะ
ผู้ที่มาร่วมยินดีวันนี้นะครับก็มีหลายคนเลยนะจากที่ไหนนะ
ค่ะ คุณแม่มาจากชลบุรีค่ะกับคุณพ่อค่ะ
โอ้ ชลบุร
ค่ะกับน้องสาวค่ะ
ี จ้า ดีจ้า
ค่ะ
แล้วส่วนนี้ล่ะ
แล้วก็มีคุณยายคุณป้าค่ะมาจากร้อยเอ็ดค่ะ
คุณยายนะครับ
อืม
โอ้คุณยายเป็นตาดีใจทายาย
<laughs> ดีใจปะ
ก็ดีใจนำหลานอยู่
ดีใจน้ำหลานอยู่เนาะ
ค่ะ
ยายกินหยังนั่นยายเปิดหน้ามาทันใดเด้นั่น
<laughs>
นี่ไงต้มปลาคอบ่มีถ้วยแบงบ่แม่
ค่ะ เออ
กินข้าวหมอเลยบ่
<laughs> ห้องพักจากร้อยเอ็ดค่ะ
ครับของเรานี่ก็ ปกติก็บ้านอยู่ที่ร้อยเอ็ดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ แล้ว รุ่นของเรามีทั้งหมดกี่คนประมาณ
มี99คนค่ะ
99 คนนะครับ
ค่ะ
แล้วเป็นไงของเรา ใจหายไหมจะไม่ได้เจอเพื่อนๆแล้ว
ค่ะก็รู้สึกใจหายค่ะเพราะว่าก็อยู่ด้วยกันมาตั้ง4 ปีค่ะก็รู้สึกรักแล้วก็ผูกพันกับเพื่อนๆที่นี่มากๆเลยค่ะค่ะ
จ้า แล้วก็ส่วนของคุณแม่ล่ะครับ คุณแม่นี่ไปทำงานอยู่ที่ชลบุรีใช่ไหมหรือยังไงครับ
ใช่ค่ะทำงานอยู่ชลบุรีค่ะกับคุณพ่อ
ครับ แล้ววันนี้เป็นไงบ้างมาเห็นลูกสาว กับชุดพยาบาล
ก็รู้สึกว่าโล่งอกค่ะแล้วก็มีความแบบตื้นตันใจเพราะว่า คือเหนื่อยเหนื่อยกับเขาแล้วเขาทำสำเร็จก็ภูมิใจค่ะ ก็รู้สึกดีใจมาก
ครับ
ค่ะ
แล้วการเรียนพยาบาลหรืออยากให้ลูกทำงานด้านนี้นี่คุณแม่ได้ให้คำแนะนำไหมหรือว่า ลูกสาวเป็นผู้ชอบเอง
เขาเป็นผู้ชอบเองเขาจะพูดว่าเขาอยากเรียนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยบอกว่าเออถ้าอยากเรียนก็ตั้งใจให้ตั้งใจทำให้สำเร็จแล้วพอเขาสำเร็จแล้วเราก็รู้สึกตื้นตันใจมากอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
บอกอะไรลูกสาวคนนี้หน่อย
ก็ คือภูมิใจลูกทุกอย่าง แล้วก็ ให้ลูกรู้ว่าก็รักเขา ไม่ต้องน้อยใจอะไรทั้งนั้นค่ะ
ครับ แล้วล่ะอยากบอกอะไรแม่
ก็ ขอบคุณคุณแม่ที่แบบ เป็นทั้งกำลังใจกำลังทรัพย์แล้วก็คอย support สนับสนุนลูกทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าอยากเรียนอะไรอยากเรียนด้านไหนคุณแม่ก็พร้อมสนับสนุนทุกอย่างค่ะ
จ้า
ค่ะ
เอา
รักแม่
ค่ะรักรักแม่ค่ะรักมาก
พอบังเข้ามาดิหนุ่ม
รักแม่รักพ่อด้วยนะครับ
เอามีบักข้าว
นี่คือครอบครัว อบอุ่น ฮะ
บักข้าวพร้อม มาตะบาน
มีบักพร้าวพร้อมบ่
มีมาตะบาน
บักพร้าวมันจะใส่
มาตะละเอ็ดละจ้ะ
ซื้อมาหรืออยู่ต้น
อันนี้ซื้อมาจาก
โอ้ซื้อ โอ้เอาบักพร้าวมาฝากลูก นะครับ
ข้าวน้ำหอมจากบ้านแพ้ว
น้ำหอม นะครับ ของเรานี่ กินได้หมดเลยใช่ไหมครับต้มปลา อาหารอีสาน
ทานได้หมดเลยค่ะเพราะว่าโตที่เป็นคนอีสานค่ะ
โอ้ยสบายเลย ลูกอีสานโดยตรงเลยนะครับครับผมเดี๋ยวไม่รบกวนช่วงเวลานะครับ
ค่ะ
ต่อจากนี้นะครับก็คงเข้าสู่ในการทำงานนะครับ อยากบอกครอบครัวยังไงบ้าง
ก็ ก็ตั้งใจเพื่อครอบครัวค่ะแล้วก็จะดูแลครอบครัว ให้ดีค่ะอย่างที่คุณพ่อคุณแม่คาดหวังแล้วก็ตั้งใจไว้ค่ะอยากให้คุณแม่ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณยายแล้วก็ครอบครัวไปค่ะ
จ้า
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณและขอแสดงความยินดีกับว่าที่บัณฑิตนะครับขอให้ประสบความสำเร็จใน การทำงานและชีวิตครอบครัวต่อไปนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ มากินข้าวกินข้าวแม่ ใส่เปิด
ขอบคุณค่ะพี่เบิร์น
คือว่าบอกข้าวเธอไม่มีมะพร้าวเหรอมามะพร้าวให้เขาสักลูก้
เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง อุ ยเป็นแต่แซ่บแท้
อย่าเฝ้าเด้อ
โมเป็นหยังแม่โอ้ย
เพิ่นสิโมบักพร้าวมาให้เอามาเฮ็ดอะไร